ที่จำนำ แต่จำนำข้าวนาปี ปีนี้เกษตรกรสามารถจำนำได้ตามจำนวนที่แจ้งไว้ในหนังสือรับรองเกษตรกร และไม่เกินวงเงินรายละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ได้เวลาที่เกษตรกรทุกคนรอคอยแล้ว ราคารับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีนี้ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีราคาดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิ สี่สิบสอง กรัม ตันละ สองหมื่น บาท ข้าวเปลือกหอมจังหวัด สี่สิบ กรัม ตันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีหนึ่ง สี่สิบสอง กรัม ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ข้าวเปลือกเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาว สี่สิบสอง กรัม ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ข้าวเปลือกเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดสั้น สี่สิบ กรัม ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวเปลือกเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ข้าวเปลือกเจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ข้าวเปลือกเจ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ข้าวเปลือกเจ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท โดยราคารับจำนำข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมจังหวัด และข้าวเปลือกปทุมธานีหนึ่งให้ปรับเพิ่มลดตามจำนวนกรัมในอัตรากรัมละ สองร้อย บาท และราคารับจำนำข้าวเปลือกเหนียวให้ปรับเพิ่มลดตามจำนวนกรัม โดยเมล็ดยาวในอัตรากรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท และเมล็ดสั้นในอัตรากรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าหากข้าวมีความชื้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกหักลดน้ำหนักและทำให้ราคาลดลง โดยสามารถคำนวณได้เองว่าข้าวแต่ละตันที่เอามาจำนำจะถูกลดน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความชื้นที่เพิ่มขึ้น ถ้าเกษตรกรนำข้าวเปลือกหอมมะลิ สี่สิบสอง กรัม จำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจำนำ ก็จะได้ราคารับจำนำที่ สองหมื่น บาท แต่ถ้าข้าวเปลือกมีความชื้นอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเกินไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะถูกหัก สิบห้า กิโลกรัม ก็สามารถคำนวณโดยนำจำนวนปริมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม ลบ สิบห้า กิโลกรัม หาร หนึ่งพัน กิโลกรัม แล้วคูณด้วยราคาที่กำหนดก็คือ สองหมื่น บาท จะได้ผลลัพธ์ของราคาจำนำเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน สำหรับสิ่งเจือปน รัฐบาลกำหนดให้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินจาก สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะถูกหักส่วนที่เกิน เช่น ถ้าวัดได้ สี่เปอร์เซ็นต์ จะถูกหักแค่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยคำนวณเปอร์เซ็นต์ละ สิบ กิโลกรัม ถ้าสิ่งเจือปนเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกหัก ยี่สิบ กิโลกรัม การคำนวณก็เช่นเดียวกับการหักความชื้น เพียงเท่านี้เกษตรกรก็สามารถคำนวณราคาข้าวที่เกษตรกรจะได้รับได้แล้วครับ อยากได้ราคาตรงใจ ข้าวต้องมีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีสิ่งเจือปน เรื่องคุณภาพข้าวก็สำคัญอย่าละเลยนะครับ รัฐบาลจะไม่รับจำนำถ้าข้าวเปลือกไม่มีคุณภาพ มีอายุน้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบ วัน หรือเป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพต่ำ สิบแปด พันธุ์ตามที่กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศกำหนดดังนี้ หนึ่ง เจ็ดสิบห้า หรือ พี ที เจ็ดสิบห้า สอง ซี เจ็ดสิบห้า สาม ราชินี สี่ พวงทอง ห้า พวงเงิน หก พวงเงินพวงทอง เจ็ด พวงแก้ว แปด ขาวประทุม เก้า สามพรานหนึ่ง สิบ ศูนย์สามเก้า หรือเจ้าพระยา หรือ ที เอส แอล ซี ศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดสองสี่ศูนย์ สิบเอ็ด โพทอง สิบสอง ขาวคลองหลวง สิบสาม มาเลเซีย สิบสี่ เตี้ยมาเล สิบห้า ขาวมาเล สิบหก มาเลแดง สิบเจ็ด เบตง สิบแปด อีแลบหรืออีเล็บ ใส่ใจคุณภาพข้าวตอนปลูก รับรองว่าราคาถูกใจตอนจำนำ ไม่ชอกช้ำเมื่อจำนำไม่ได้นะครับ พี่น้องชาวนาสามารถจำนำข้าวได้ที่โรงสีในพื้นที่ที่เข้าร่วม โดยสังเกตธงสีฟ้าที่มีสัญลักษณ์ของกขช รับจำนำใบประทวน โดยอคสและอตกชนิดข้าวที่รับจำนำได้แก่ข้าวเปลือกหอม ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมจังหวัด ข้าวเปลือกปทุมธานีหนึ่ง และข้าวเปลือกเหนียว หรือจะจำนำที่ยุ้งฉางกับธกสโดยชนิดข้าวที่รับจำนำได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียว จำนำได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาห้าหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาห้าเจ็ด ภาคใต้ เริ่ม หนึ่ง ตุลาห้าหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมห้าเจ็ด สามารถไถ่ถอนได้ภายใน สี่ เดือน นับถัดจากเดือนที่รับจำนำ
ใครจะไปถอนมึงไอ้บ้า
จำนำข้าวราคาดีจะเกิดกรณีขอสวมสิทธิ์แต่อย่ายอมนะครับถึงปริมาณข้าวเปลือกที่พี่น้องชาวนาเก็บเกี่ยวได้จริงและเอามาจำนำจะน้อยกว่าปริมาณข้าวที่ระบุในหนังสือรับรองเกษตรกรก็ไม่สามารถเอาข้าวเปลือกของผู้อื่นมาจำนำได้อีกแล้วมิฉะนั้นจะถือว่าเป็นการสวมสิทธิ์เพราะหากตรวจพบว่ามีการสวมสิทธิ์เกิดขึ้นก็จะได้รับโทษทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเกษตรกรผู้มีสิทธิ์และคนสวมสิทธิ์ด้วยนะครับโดยมีความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน
จำนำได้ตั้งหมื่นแปด
หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับและเกษตรกรรายนั้นจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐอีกเลยไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นซึ่งในหนังสือรับรองเกษตรกรทุกใบจะมีระบุไว้อย่างชัดเจนครับเกษตรกรต้องอ่านและทำความเข้าใจและปฏิบัติตามด้วยนะครับ หากพบการทุจริตสวมสิทธิ์เอาเปรียบเกษตรกร แจ้งสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ด้วยความห่วงใยพี่น้องชาวนาไทย จากคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ